สวัสดีครับผมหนุ่ย จูนเนอร์ครับวันนี้ส่งงานกับ Isuzu 2.5 Euro 3 นะครับ เครื่อง 2.5 เทอร์โบปาก 44 นะครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้จะวิ่งเป็นยังไงรถรั้วนะครับรถล่องวิ่งทางไกลขนหนักตลอดนะครับมาชมกันนะครับ
สามคนปอก44
ขวาสุดจัดหนักเลย45
หลาย
บูท45นะครับผม แลนเดียวเก่าอ่ะ
ดีครับ
ตอนแรกบูทเท่าไหร่
สามหาสุดแล้ว
เกียร์ใดกับสามหาคือเขา
ครับอย่าหากับสามหา
ตอนนี้45เพราะคุณลุ้นช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เฟซส่วนตัวครับหนุ่ยไว้เฮ้ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยล่ะ แล้วก็ช่องทาง YouTube หนุ่ย จูนเนอร์ครับฝากรับชมด้วยนะขอบคุณครับ